มีชานมบังเกต
มาดิมาดิมาดิมารวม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 กันปั๊มเนี่ยมาปั๊มข้างล่างเนี่ยมารวมปั๊มข้างล่างเนี่ยมารวมปั๊มข้างล่างเนี่ยมาดิมาดิมาดิ
reset รถได้นะ reset รถได้นะรถเราตุนอ่ะ
เชือกเอาซิกไปนั่งหน่อยเชือก
มา เจอที่ปั๊มที่ปั๊มเจอที่
เจอที่ปั๊มลงที่ปั๊มลงที่ปั๊มเดี๋ยวเข้าไฟใหญ่
ระวังปั๊มระเบิดนะค่อยๆจะเติมจะเติมจะเติม
เดี๋ยวเราเข้ากลุ่มใหญ่นะตู้หมูอ่ะ
เอ้ยมึงอย่าจอดซ่อมแบบนี้นะเว้ยเขาจีสุดท้ายระวังจีสุดท้ายเขานะ
เติมน้ำแป๊บนึง
เท่ากับว่าชานมบังเกตยูนิไฟเข้าตู้อีก2เรามีแค่16นะ แต่ระหว่างเนี้ยถ้าเรารีบไปอ่ะบางทีไอ้ที่มันโดน
ตรงนี้มีข้าวปะ
ลำเขามี19นิดเดียวไม่เท่าไหร่เร็วๆพร้อมยัง ไวกว่านี้ไวกว่านี้ไวกว่านี้
พี่ผมกำลังไปพี่
อันนี้เรากลุ่มใหญ่มาใช่ไหมพี่ดำ
เดี๋ยวไปตู้หมูเดี๋ยวต้องชนตู้หมูเลย มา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 เลยมาเลยมาเลยเจอที่หน้าสอนอทะเลทรายนะ ก่อนซ่อมรถยัง
พร้อมผมพร้อมพี่ผมพร้อม
คิดซะว่าไอ้บางไก่เวทตายก่อนเว้ย เราได้เขามาหนึ่งถูกปะ อยู่ที่ใครอ่ะโอเคโอเค
อยู่ที่ผม
ไปที่กล่องซ่อม 2.0 แป๊บนึงนะ
เจอหน้าสอนอทะเลทราย
ผมมีลุงถอยหลังมาลุง ถอยมาถอยมา
แอสเซไปวัดก็ GTB
เดี๋ยวรอบนี้พี่จะรีบลง เฮ้ยรอบนี้กูขอมึงนักฆ่าหน่อยได้ไหม
เมื่อกี้ผมให้ลงสี่แยกอะพี่เพื่อนไปลงข้างหลัง
มันไปลงข้างหลังหมดเลยพี่ข้างหน้าละลายเลยอะไม่ได้ลง
ทำไมไปลงข้างหลังอะไม่ลงสี่แยกกันวะ
เขาถอยลงไปตรงเนินนะพี่เพื่อนถอยลงเป็นลงตรงเนินผมสั่งให้ลงสี่แยกอะ
ไม่เป็นไรไปลุย เฮ้ยถ้าเจอตันเลยนะ
พี่ดำเอลุงมันซ่อมรถอยู่ปะเมื่อกี้
เดี๋ยวรอหน้าเดี๋ยวรอหน้า
มาแล้ว
เดี๋ยวรอหน้าเดี๋ยวรอหน้า
2.0แล้ว
เนี่ยตามจีนะตามจีนะตามจีนะเดี๋ยวตันเข้าเลยนะตามจีนะ
ไอ้ครับลุงไม่มีห่อครับมันมีห่ออยู่เขาต้องไปจัดการห่อครับ
ไอ้ลมมึงต้องโฟกัสเอาห่อมาก่อนนะถ้าหล่นแล้วอ่ะ
โอเคพี่
เพราะว่าพวกพี่ไม่ได้ลง
โอเค
ปานาโนน จีชานมนะจีชานมเจอปุ๊บชนเลยจีชานมเจอปุ๊บชนเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลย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  โฟกัสห่อก่อนอย่าเพิ่งรีบลง นัวครัวซอง
ตำรวจมาตีตำรวจ
เอามันเข้าเลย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 
เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยมึงฟังกูนะเว้ยมึงโฟกัสห่อเสร็จ
โฟกัสห่อนะเว้ยโฟกัสห่อนะโฟกัสห่อนะ
โฟกัสห่อนะ
มึงฟังนะถ้าห่อเคลียร์เมื่อไหร่ที่ห่อเคลียร์มึงตีมันได้มึงอุ้มมึงรถ
มาเร็วมาเร็ว
มา
อีกลงอีกลงอีกลงอีก
เฮ้ยผมว่าออกไหม
ไหวไหวเล่นได้
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
เล่นได้เคน
น้อยน้อยตัวใหญ่มาหน่อย
ไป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 เร็ว
โฟกัสที่
เลยจุดเด็กเลย จุดเด็กเลย
ห่อหนึ่งอยู่นอกนะมีห่อหนึ่งอยู่นอกนะห่อหนึ่งอยู่นอกนะโฟกัสไฟใหญ่ไปก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลงนะไม่ต้องรีบลงนะ
หมดหมด
ลูกคนอยู่หน้าเลเบลเห็นปะอยู่ข้างรั้ว
อัปเดตเป็นไงบ้าง
สัตว์ยิงโดนป่ะนัวอยู่พี่นัวอยู่นัวอยู่นัวอยู่
ได้ยังได้ยังได้ห่อไหมได้ห่อไหมได้ห่อไหม
ยังไม่เจอห่อ
มีห่อหนึ่งอยู่นอกมีห่อหนึ่งอยู่นอก
มันเล่นนอกมันเล่นนอกรอบห่อ
ติดต้นไม้
รถพี่ติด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  รถพี่ติดนะรถพี่ติดนะพี่น่าจะโดนนะรถพี่ติดนะ
ติดตรงไหน
ได้แล้วได้แล้วหลุดหลุดหลุดแล้ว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 อยู่ในไฟพี่อยู่ในไฟพี่อยู่ในไฟมึงไปเอาห่อมึงไปเอาห่อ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  เอาไปเอาห่อไปเอาห่อไปเอาห่อ
มันอยู่หน้าตู้เยอะมันอยู่หน้าตู้เยอะ
เออรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเอาห่อเอาห่อห่อไปไงห่อไปไงอัปเดตหน่อยเจอไหม
อยู่หน้าตู้สี่ห้าคน
ลงพื้นนะมันลงพื้น
พี่มันพี่ฟังผมนะการเซฟมันมั่วนะเว้ยพี่ตอนเนี้ย
ข้างตู้หมูนะพี่เพื่อนตกข้างตู้หมูนะ
ข้างตู้หมูนะพี่ ไอหออยู่หลังตู้หมูมาหน่อย
รอแป๊บรอแป๊บซ่อมรถอยู่รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
แป๊บนึงแป๊บ
หออยู่หลังตู้หมูมาหน่อยเนี่ยวะมึงฟังเสียงกูดิ
ก่อนได้ป่ะพี่
กูเห็นแล้วกูเห็นห่อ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 แล้ว
โดมิเนเตอร์โดมิเนเตอร์โดมิเนเตอร์
โดมิเนเตอร์สีน้ำเงินนะย้ำนะโดมิเนเตอร์สีน้ำเงินนะ
ก็มีห่อนะ
ชานมกับบังเกตนะย้ำนะชานมกับบังเกตนะ
ไม่มีใครฟังกูเลยเหรอวอขาตายมันได้ศพชัวร์นะเว้ยมึงไม่มากันนะ
มาแล้ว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 
เยอะเสีย
มันล่วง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 
ไปมึงมาเอาหน่อยห่อเนี่ยตรงเนี้ยห่อหนึ่งของคันเดียวเนี่ยคันเดียวแยก
โดมิเนเตอร์โดมิเนเตอร์เนี่ยมาเอา
รถติด
หลังตู้หมูหลังตู้หมูมาเอาดิโดมิเนเตอร์สีฟ้า
ลิซ่าเซ็นหน่อยขับรถหน่อยลิซ่า
วิชาตกวิชาตกลงมาพี่ดำหน่อย
ลงมาแล้วเฮ้ยมึงต้องเอาหอยได้นะ
มาแล้ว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 ไปไหนห่อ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 ไปไหน
หลังนี่ไงพี่หลัง
เฮ้ยทำไมเซโต้ตายอ่ะ
เชื่อเลยกับพี่
โตพี่เซโตตกหลังตู้หมูพี่
ตัดผมแดงเขาดิเชือกไล่ตัดผมแดงเขาให้ตำรวจเล่นให้ตำรวจเล่น
กูได้ห่อหนึ่งกูได้ห่อหนึ่งชุบเลยเจ๊ชุบเลยชุบเลย
โอเคโอเคสวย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 
เล่นหอ
ผม
ชุบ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 ลิซ่าเราไปเล่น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 เอามา กดให้อยู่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 
มิชชั่นสองคันมิชชั่นสองคันประมูลสองคันเลย
เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
ทางไปบ้านเก่าเราทางไปบ้านเก่าเราผมมาทางไปบ้านเก่าเราแล้ว
ไปเลยไปเลยกูฟีดเองไปเลยไปเลยไปเลย
ไปผมไป
มาหน่อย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 
ลิซ่าให้ตาย
ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่เขาซับผมไม่ตาย
ต้องซ่อมนะผมซูนพี่ก๊อตผมต้องซ่อมนะ
ตายตาย
พี่ดำผมต้องเปลี่ยนว่ะผมต้องลงว่ะให้พี่ลิซ่าขึ้น
ได้มาแล้ว
พี่ไปพี่ไปพี่ไป
แต่ต้องหาอีกต้องหาอีกกูได้มาแล้วห่อหนึ่งไอ้เคสชานม
รอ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 
มา
พี่ดำเพื่อนเพื่อนฮัลโหลก๊อตกโหลกโหลฟังพี่เล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
ไม่ฟังเคโกรอดแล้วรอดแล้ว
126ตู้หมู126ตู้หมูมาไฟตรงนี้126ตู้หมูไฟตรงนี้มาไฟมาไฟมาไฟ
พี่จำชันเลยพี่จำชันเลยพี่
มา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 
ตายอ่ะใครอยู่
จีนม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 
เพื่อนอยู่ตู้หมูนะ
มาจีนม
มาไป
921เห็นไหม921เห็นไหมจีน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 มกดหน่อยลิซ่ามีจีไหมลิซ่ามีจีไหม
เขาได้เพื่อนเราเยอะแต่พี่
921 921 3แยกหลังตู้หมู921หลัง3แยกหลังตู้หมู
พี่ก๊อตจุดเกิดทีม
จีลิซ่าจีลิซ่าจีลิซ่ามาได้ไหมจีลิซ่า
พี่ก๊อตขอจีได้ไหมพี่ก๊อต
อยู่ตรงที่โพโคเคนครับที่โพโคเคนที่โพโคเคน
ช่วยรอดป่ะทันป่ะทันป่ะ
โดดอยู่โดดอยู่ลุงโดดอยู่มีรถสี่ตามคันเดียวผมเล่นเขาอยู่ โซนมุ่งหน้าวัดโซนมุ่งหน้าวัดโซนลุงทิศเอสทำมา
แต่ฉัน
กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยครับกำลังมาช่วยกำลังมาช่วยด่วน
คือมันมีไอ้นมอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่มีพวกเรามาเลยวะ
อะไรพี่
ตรงเนี้ยทำไมไม่มีใครมาเลยวะ
ผมนี่ผมเอาห่ออยู่เอาอยู่รถสี่เนี่ย
เจ็บจัดเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยชานมไม่มีรถด้วยสัตว์
ลงจะไปวัดโซนแล้วลงจะถึงวัดโซนแล้ว
กำลังขึ้นไปวัดโซน
ต้องรับผมนะลุงต้องรับผมนะผมมีนี่นะลุงท้าความผมมาได้นะ
ไอ้มาวินห่อเป็นไงบ้างมาวินห่อเป็นไงบ้าง
ห่อไม่ได้พี่ผมไม่ได้ผมดูสองคันผมดูสองคัน
ครับหลุดยังไงคุณก๊อต
เยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
วัดโซนแล้วลุงจะถึงอูจะถึงอูแล้วลุงถึงไหนแล้ว
ไอ้เหี้ยเราได้หนึ่งแต่เราเสียหนึ่งว่ะไม่เป็นไร
อยู่ใต้ไอ้เหินกำลังเหินเข้าวัดโซน
ถืออูแล้วอูแล้วอูแล้วลุงอยู่ไหน
อูเราโอเคผมกำลังไปอู โซนเลย
เฮ้ยเส้นมา2-0
ให้หน่อยลุงเร็ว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 อูแล้วอูปัจจุบันลุง
ห่อไปไงอ่ะห่อไปไงอ่ะ
พี่ดำเส้นห่อเส้นห่อมาห่อศูนย์เห็นปะ
ลุงวนอยู่หลังอูลุง
เห็นห่อตำรวจไหมพี่
เห็นล้อมนึงพี่แตกยางหลังแต่จีซีอยู่พี่คนหนึ่ง
เขาอีซี่เก่าเขาอีซี่เก่า
จะล่วงนะลุงอยู่ไหนหลังอูลุงเขาหลังอูลุง
ถึงจะถึง กดจีทีนึงได้ไหมครับถึงแล้ว
ตอนนี้ลุงต้องเร็วเขาหลังอูเลยหลังอูเลยที่มันมีบ่อน้ำมาลุง แล้วนะ
ดูของในตัวหน่อย
อ่ะผมเห็นยังเหินมาแล้ว
ลุงมาช่วยมารับผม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  ยิงยิงยิงลุงยิง ยิงไว้ลุงมั่นใจลุงยิงไว้ยิงไว้ยิงยิงไว้เรื่อยยิงไว้เรื่อย
เอามา
พี่ดำอยู่ไหนพี่พี่ดำ
ซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่พี่อยู่กับลิซ่ามีศพจีทีคนหนึ่งลิซ่าปล่อยพี่ถือเอง
โอเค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 
ฝืนหน่อยฝืนหน่อย
ตอนนี้มี GC
รอลุงรอ
ที่เห็นนะมีรถสี่กับดอทเฮ้ยกูเห็นเฮ้ย ที่เดิมเลยพี่ เดิมเลย พี่ดำที่ผมได้ที่ได้ส่งมาทีแรกอ่ะ
โอเครู้เรื่อง
พี่บอกเพื่อนเกี่ยวศพพวกคาตีได้เอาขึ้นรถออกเลยได้ปะ ตรงนั้นมันก็ตายฟรี
ได้มาหนึ่งศพ
ดีดี
ต้องมาพี่ดำ
กดจีกดจีมาวินกดจีมาวินกดจี มาวินกดจีมาวิน
กดแล้วกดแล้วเร็วเร็วเจ๊ขึ้นมา ได้ออกแล้ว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 โทษครับโทษครับ
เอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหน
ได้มาแล้วผมได้แล้วผมได้
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ลุงพี่ก๊อฟเป็นไงทำไมวอ
ได้ชานมยังได้ชานมยังได้ชานมแล้ว
อย่าไป เยอะนะ
ได้ชานมแล้วใช่ไหมโอเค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 
พี่ดำมันเยอะมากนะพี่ดำมันเยอะมากนะอย่าไปนะ
พี่
งั้นเจอวอตโซนเลยเจอวอตโซนเลย
โอเคโอเควอตโซนโอเคจากวอตโซน
บังเกตอยู่ไหนอะ
เจอกับวัดโซนก่อนพี่ดำเจอกับวัดโซนก่อนพี่
พี่ลงร้านบนร้านบนเชือก
พี่อยู่ไฮเวย์เข้าเมือง
ไอธนาคารใหญ่
ตอนนี้มันอยู่หน้าตัวหมูน่าจะเตรียมเซตห่อ
รวยแบงค์คนรวยแบงค์คนรวย573 573แบงค์คนรวย573 565
พี่ก๊อฟลงปั๊ม23ได้ปะ
3เหรอตรงไหนวะ
จีซี
ปั๊มบนอ่ะปั๊มงานร้านอ่ะ
มันรวมอยู่หน้าตู้หมูนะ
ใช่พี่หน้าตัวหมูมันกำลังเตรียมเซตจะเตรียมห่อแล้ว
เฮ้ยสรุปไม่ได้ไฟใหญ่
ไอเชือกรถว่างปะเชือก
ว่างไม่ว่างเต็มเต็ม
โอเคเต็มใช่ไหมพอดีกูได้ไอชานมมามีปืนนะ รถกูเต็มเหมือนกัน
เดี๋ยวปืนสี่
ใครว่างมาวะพี่ดำรถว่างปะ
ไม่พี่นั่งกับลิซ่าอยู่แล้วก็อุ้มจีซีอยู่คนนึง
ได้
ก๊อตอยู่ไหนพี่ก๊อตอยู่ไหน
ตก map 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 กำลังจะหลุดตก map ตก map แดนดำ
พี่อยู่นะ
หายาจุดนี้
กูผับเหลืองแล้วเนี่ย
พี่ดำเจอวัดโซนนะพี่
รู้เรื่อง มึงจะมาทำอะไรวัดโซน
ผมอยู่วัดโซนแล้ว
พี่จะมาเคสไอ้ก๊อตเนี่ย
รอ
ไม่รถพี่ไม่ว่างมาวินรถพี่ไม่ว่าง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมปล่อยนมนะ
ปล่อยนมหารถขึ้นไปก่อน
เฮ้ยรถสี่ผ่านแคปไปรถสี่ผ่านแคปไป
รถสี่ผ่านแคปรู้เรื่อง
แรงเขียวนะพี่ดำ
โดนตามนะแลนเขียวนะ
โอเครู้เลยพี่กำลังไป
เดี๋ยวลงไหล
นายเขียวแล้วไงต่อ
ลงไหลโดนไล่อยู่ผมโดนไล่อยู่ตึกแดง
กี่คันพี่ก๊อต
มันจบแคปได้ปะพี่ก๊อต
Report เลยได้ปะ
เหลืองแลนเหลือง
พี่จะถึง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 
จะไปยงครับโรงพยาบาลใหม่
เรื่อง
โรงพยาบาลใหม่ ยกแคปถึงยกแคปแล้ว รถตีตามอยู่เหมือนจะหลุดคันหนึ่ง นำกอล์ฟเลี้ยวซ้ายไปเอสเขียว ตามอยู่ไกลเดี๋ยวใช้รถสี่ ลุงตึกลุงตึกลุง
ไหนตึกลงไหนตึกลงพี่อยู่ตึกลง
ตึกลุงล่าสุดตึกลุงสาราแดงสาราแดง
โอเค
ได้เลยนะ
ไม่เลี้ยวซ้าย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 ไปแลนเหลือง
ให้ตามตูดอยู่ใช่ปะ
แลนเหลืองแลนเหลืองล่าสุดแลนเหลืองผ่านแล้ว ระวังโดนดัก
ตอนนี้ห่อเราไม่เหลือ
ก๋วยเตี๋ยว
ห่อเราไม่เหลือแล้วถูกไหม
หน่อยไปช่วยหน่อยช่วยตัดให้หน่อยช่วยตัดให้หน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เหลืองเหลืองเหลืองเลี้ยวซ้ายไปตึกปูนปิด
ซ้ายยิงหน้ายิงหน้า
ปิด
เอามาช่วยตัดให้หน่อยช่วยตัดหน่อยบ้านเฟดบ้านเฟดจะเลี้ยวบ้านเฟด
ลอยเหี้ยอะไร
ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย
ไปเลยก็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 ไปเลยเที่ยวตัวรอดได้ไปเลย ไม่แล้วไม่รอดไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแตกยางซ้ายหลังเฮ้ยกลุ่มใหญ่เขานะกลุ่มใหญ่เขานะกลุ่มใหญ่เขานะ
ช่วยไปดำต่อช่วยไปดำต่อช่วยแล้วออกช่วยแล้วออกอ่ะช่วยแล้วออกอ่ะ
ลิต้าจัดคมคม พี่แตกสามยาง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  พี่แตกสามยางฮัลโหลคือตอนนี้มันรวมกันแต่เราแยกกันนะเว้ย
ใช่
มึงเข้าใจปะ มึงต้องสักจุดหนึ่งอ่ะเข้าใจไหม
ก่อนก็ได้มึงลงก่อนก็ได้
อยู่แลนม่วง
เนี่ยสี่แยกแลนเหลืองมึงมาเลยสี่แยกแลนเหลืองมึงมาเลยสี่แยกแลนเหลือง มาเลยมึงโถมมาเลยสี่แยกแลนเหลืองโถมมาเลย
มาแล้วผมถึงผมตามอยู่พี่อยู่ตลอด
มาเอามันดิมาเอามันดิไอ้เหี้ยเอาวัดกันไปเลยตรงเนี้ย
ตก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 พี่ดำตก นั่นเหลืองนั่นเหลือง
ลิต้าขยับขยับขับแล้วก็ยิงขยับขับแล้วก็ยิงลิต้าขยับขับแล้วก็ยิงลิต้า
เล่นเพื่อนมาเล่นเพื่อนมาช่วยพี่
แลนม่วงนะ ไปไม่ถึงนะ
เจบี
ตอนที่มันลงมาเอาศพอะมึงเอามาเลยนะ
ลงอีกลงอีก
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเอาเลยมันลงมาแล้วเล่นเลย
อาสามสองล่วง อาสามสองล่วงอาสามสองล่วง
เป็นนั่นนี่
เดี๋ยวก็สี่ให้ดู
ไปล่วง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 
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เดี๋ยวรอเพื่อนหน่อยเดี๋ยวรอ
กด เอาเพื่อนก่อน
เอาเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วต้องไฟตรงนี้ต้องไฟต้องไฟต้องไฟ
ต้องไฟเอาเพื่อนมามึงเอากูเก็บ
ต้องไฟต้องไฟต้องไฟ
ทีนึง
เอ็กซ์ซีฟเอ็กซ์ซีฟคนคันนึงเพื่อน
ไหวมากกูบอกให้
มา
ให้พี่กดให้
ไหวเหี้ยอะไรมึงไหวเหี้ยอะไรสัตว์
โดนซ้ำกลางสี่แยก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 
แกให้แกให้แกให้พี่ชายแกให้พี่ชาย
เพื่อนกาสี่แยกไหนกาสี่แยกไหนเพื่อน
ลงมาซ้ำเลยดิมาเจ ลงมาซ้ำเลยยีเซใครเล่นมาเจใครมีมาเจลงมาซ้ำเลยดิปล่อยเขามีบทจัดเลยสองตัวเองลงมาซ้ำดิ ยิงให้หน่อย ใครมีมาเจลงมาซ้ำดิ
เสียงแม่งโคตรดังเลยไอ้เหี้ย
สามปล่อยสามเล่นปล่อยสามเล่นใครมีมาเจลงมาซ้ำ
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังเลย
กูอยู่ไหนวะบู
แล้วพวกเรามันไปไหนหมดวะ
มาเชซ้ำนี้มาเชซ้ำนี้
พวกเราไปไหนหมด
กูโดนยิงเมาศพคนนึงเมาศพคนนึงลงเมาศพหน่อยล่วงล่วงล่วงเคนมาหลังเคนไอ้เคนมาหลังหน่อยเคนน้อง
ไหน
นี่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 
แล้วพี่แล้วปล่อยมาเชเล่นตัวเดียวพอตัวเดียวพอ มาสุดหล่อมานี่ดิสุดหล่อ เจ้าชุบเพื่อนเหรอปล่อยมันชุบไปปล่อยมันชุบไปปล่อยมันชุบไป
ชุบไปชุบไปชุบเคนเล่นกับพี่น้อง
เฮ้ยกูฝากซ้ำหน่อยฝากซ้ำหน่อยมาเชฝากซ้ำหน่อยมาเชฝากซ้ำหน่อย
เคนเล่นพี่เคนเล่นพี่
ที่เหลือใครไม่ต้องอะไรอุ้มศพหน่อยใครไม่ต้องอะไรอุ้มศพหน่อยทำไปซ้ำสวยน้องเลิฟทำไปทำไป
เฮ้ยดีแดงปะเนี่ย
พี่
ตามไปตามไปมึงแบ่งกันคนละตัวสวยไอ้ไหนมาสวยเพื่อน ตามไปตามไปตามไปใครไม่ต้องอะไรมึงกดให้เพื่อนหน่อยมึงกดตายหน่อย
มีรถเขานะ อุ้มศพเขาหน่อยสวย
ถือศพมาถือศพขึ้นมา
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
จะไปเบิร์ดเลยซ้ำผมจะไปเบิร์ดเลยซ้ำ
ตายนะไม่ตายนะ
มึงกดสั่นหน่อยมึงกดสั่นให้เพื่อนหน่อยดิเพื่อนจะได้จบไวๆมึงกดสั่นหน่อย ใครไม่ทำอะไรมึงขึ้นรถได้แล้วเพื่อนใครไม่ทำอะไรขึ้นรถหน่อย ใครไม่ทำอะไรขึ้นรถหน่อย
เอาใส่โน
นี่มันจีนี่นี่ ไม่ใช่รถเรา
โอ้โหชนเลยตำรวจ
เฮ้ยเหนื่อย อันนี้คือบูธใหม่หรือตะกอนปกติเมื่อกี้คือบูธใหม่ครับ
GDP ป่ะ
GDP
ขึ้นมาขึ้นมา
โดนห่อพี่
รถหลุดด้วย
เขาใช่ เกมอยู่ไหนวะ
ควยหมา แกงกลมพกสมองกันมาเปล่าวะ
มีห่อไหมลุงมีห่อไหม
โหลเฟโต้
ไม่มี
กดทำบูธใหม่บูธหูแตกกันตายมันอย่างนี้แหละมันปกติครับปกติ
เอาขึ้นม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 าเสาขึ้นมาเฮ้ยไปแป๊บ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 ไอ้เหี้ยกูเห็นศพหนึ่งกูเห็นศพหนึ่งกูเห็นศพหนึ่งบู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 ถือศพดิบู เฮ้ย นึกว่าจะรอดไอ้สัตว์นึกว่ามึงจะรอดเนี่ยไอ้เหี้ย
หน้าเลยฟังหน้าเลยเหลืองเยอะหน้าเลยเหลืองเราเยอะ ตอนนี้ตกคามือเพื่อนเต็มเลยนะเอาไง
มึงต้องห่อเว้ยพี่
ห่อแล้วพี่ต้องห่อแล้ว
กูแยกห่อแยกห่อ
แยกห่อเลยไปไปไปแยกห่อไป
8 เคส
แยกห่อแยกห่อแยกห่อไปเลยไปเลยไปเลย
มึงมีปะ
มี
พี่เคนมีห่อปะ
แป๊บ ไม่มีว่ะไอ้เหี้ยแป๊บมึงแป๊บมึงเดี๋ยวแป๊บมึงเดี๋ยวพี่ดักแชทแป๊บพี่ดักแชท
ห่อได้นะเฮ้ย
พี่เวทเอาพี่ไปกับพี่เคนไปพี่นั่งรถ
เคนมา
เฮ้ย พี่ฝากดักแชทแยกห่อหน่อยดิ
ไม่มึงต้องดักแชทสิ
แป๊บนึงนั่นคือขอดักแชท
มันอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงซ่อมประตูมึงหลุดอีกแล้วเนี่ย
นี่มันต้องต้อมอยู่แล้วใช่ไหม ไม่กูต้องมา
เฮีย
มันเหนื่อยว่ะมันปัดกล่องไหมคือเราต้องเอาจริงนะ
คือเมื่อกี้เขาอยู่กันแบบประมาณ10 นิด
ไม่มึงมีห่อถูกไหม
มีน้อง มาถึงเวลาของหม่ำเท่งนงเราแล้วเว้ย ฝากมาทำ
ๆโอ้โหจริงๆแม่
ผีหลอกปะวะ
ปัดแล้วนะเกาะ
เพิ่งปัดก่อน มาละ
ห่อได้ไหม
น้ำดิ
หนึ่งสองสาม
1 2 3
48
คือเราอะได้เพื่อนเขาเขาได้เพื่อนเราถูกไหม ทำไมถึงต้องขับไฟคือเราปล่อยให้เขามาช่วยเพื่อนเขาโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยเก็ตปะ
ตำรวจลอยนี่แถวนี้ชิวๆเลย คืนศพจัด เหลือ28นะเฟียส
ได้ อยากได้ดอมเมเจอร์คืนแล้วว่ะ ไม่อยากขับรถที่นี้ละ
แม่งพกสมองกันมาเล่นแบบวะไอ้เหี้ย
ขอพี่ไข่เถี่คืนได้ปะวะท้อแล้ว
เฮ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเราได้เขาทั้ง3 คนนะเว้ยเมื่อกี้
คิดถึงรถโรซีเว้ย กูคิดถึงบอ8 ตัว ยังไม่น่ามาลงไฟเป็นหม่ำเลยเหี้ย